ประมาณนี้ แบบนี้ เนี่ย สอดเข้าไปในรูนี้ ก็ดึงแบบนี้นะครับ สต็อปเปอร์นะ หันโฟกัสก่อน ครับ ดึงปุ๊บ หลุดเข้ามานะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นตะกั่ว 3.5 กรัม ผมชอบทองเหลืองนะครับ แบบนี้ อันนี้ผมแต่งไว้นะ จริงๆ มันจะกัดช็อกนะครับ อันนี้โดยเราใช้ก้านคัตเตอร์บัดนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะพอดีเลย ถ้ารูตรงนี้ใหญ่ก็ให้ใช้สต็อปเปอร์ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นเท็กซัสริกเลยนะครับ เราจะบ่ใส่ช็อก เอ้ย บ่ใจ้ บ่ใส่กิ๊บนะครับ มัดแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตใช้ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดจีนนะครับ ตัวนี้นะ ตัวเบ็ดจีน มันจะใช้คีมด้วย ตัวเบ็ดจีนมันจะอ่อนนิดนึงนะ แต่เพราะว่าผมบ่ได้เล่นงานนักต่อได้นะครับ สอดเข้าไปในนี้ครับ สั้นไปครับ ครับ แบบนี้ เกยทำให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็สอดกลับเข้ามาในรู รูวงกลมนี่นะ ออกทางไหนเข้าทางนั้นนะครับ แบบนี้ ก็มัดหนึ่ง สองนะครับ สองรอบ แล้วก็ออกทางไหนก็ย้อนกลับเข้าไปทางนั้นนี่นะครับ ก็ดึงเส้นหลักปึ๊บนะครับ ดึงป๋าย นี่ ถ้ายิ่งดึงป๋าย รูตรงนี้มันจะขยับเล็กลงนะครับ ใช้คีมมานะครับ ดึงป๋าย ผมจะเอาปึ๊บ แล้วก็มันจะเลื่อนมา เลื่อนมา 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 นิดนึง แล้วก็ดึงตัวเบ็ดกับเส้นหลัก แบบนี้นะครับ จัดป๋ายมันออกมาทางเดิม ตัดนะครับ ผมจะตัดเกือบชิด นี่เกือบชิดประมาณนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ ตัวเบ็ดนี่มันเป็นของจีนนะครับ ผมจะงอป๋ายนิดนึง เพื่อบ่หื้อมัน ปกติมันจะอ้าขึ้นนะครับ มันจะชอบโดนสวะนะครับ มันจะท้องมันจะลึกหน่อยของจีนนะ นะ ใช้ตะกั่ว เอ้ย ใช้เนี่ยครับ ปลายางอันนี้ เกี่ยวปึ๊บ โห เนื้อยางเปื่อยหมดแล้วเนี่ย ใจ๊จ๋นเปื่อยหมดแล้ว ประมาณนี้เลย คึบ จัด นะครับ ฝังไว้ในนี้ ส่วนมากผมจะล็อกสต็อปเปอร์ชิดเลยนะครับ เพราะว่ามันหมายสวะมันเยอะนะครับ ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ไป ลุยกัน